วันที่ผมเจอเพื่อนผมคนหนึ่งที่เขามีครอบครัวที่เป็นคริสเตียนนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าอะไรคือคริสเตียน ศาสนาคริสเตียนคืออะไร คุณแม่ของเพื่อนผมยื่นหนังสือวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพระเจ้ามาให้ผมอ่าน ช่วงระหว่างที่ผมอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพระเจ้าเนี่ยผมก็อ่านพระคัมภีร์ด้วยพออ่านอ่านไปเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับโนอาห์โนอาห์มีลูกกี่คน สร้างเรือตอนที่น้ำจะท่วมโลกยังไงบ้าง เรือขนาดเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่มีกี่ห้องคือบอกละเอียดยิบมาก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าคงจะเป็นแค่นิยาย เป็นแค่เรื่องแบบเรื่องโกหก เพราะว่ามันน้ำจะท่วมโลกแล้วคนคนนี้สร้างเรือคนเดียวเลยเหรอ คือคุณแม่เขาบอกว่าถ้าอยากลองทดสอบหรือว่าอยากจะลองคุยกับพระเจ้าลองอธิษฐานดู ผมก็พูดตรงๆว่าตอนนั้นยังอธิษฐานไม่เป็นเพราะยังไม่ได้รับเชื่อ แต่ก็แค่บอกว่าพระองค์ ถ้าพระองค์มีจริงอ่ะช่วยตอบหน่อยว่าอันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่า วันนั้นตอนประมาณหกโมงกว่าๆผมได้ลงมาดูทีวี เป็นช่วงที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปที่ภูเขาอาราลักษ์ประเทศตุรกี แล้วเขาไปขุดเจอซากเรือโนอาห์พอดี มันพอดีจนเกินไปจนผมแบบคือแบบเฮ้ยหรือว่าพระเจ้ามีจริงเฮ้ยหรือมันฟลุกอาจจะฟลุกก็ได้ แต่ไอ้เรื่องที่ไม่ฟลุกคือเรือมีจริง แล้วเขาก็เอาหนังสือพระคัมภีร์กับการสำรวจเนี่ยเอามาเทียบกันสรุปว่าคือทุกอย่างตรงกันหมดเลย เราเลยเฮ้ยหนังสือพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริงนี่หว่าโมเสสถือไม้เท้าทะเลก็แหวกและคนอิสราเอลก็สามารถเดินข้ามทะเลแดงและทหารอียิปต์จะข้ามไปทะเลก็ข้ามไม่ได้แล้วก็ทะเลปิด นี่คือเรื่องที่ผมเคยดูมาก่อนเป็นหนังการ์ตูน ผมก็คิดอีกว่ามันใช่เรื่องจริงเหรอ คนแหวกทะเลแดงเนี่ยนะ ผมก็อธิษฐานอีก อธิษฐานเหมือนเดิมเลยบอกว่า พระองค์ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง พิสูจน์ให้ลูกเห็นหน่อย ช่วงเดิม เวลาเดิม แต่ถัดไปอีกวันหนึ่งช่องเดิมมีนักวิทยาศาสตร์ดำลงไปในทะเลแดง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมจะต้องมาสำรวจไอ้เรื่องที่ผมกำลังดูอยู่พอดี ไปสำรวจในป่าอะไรก็ได้ แต่วันนั้นคือนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้เขาลงไปสำรวจใต้น้ำลึก สิ่งที่เขาเจอคือซากรถม้าของคนอียิปต์เป็นซากคนที่เป็นทหารอียิปต์เนี่ยตายอยู่ข้างล่าง ผมได้กลับมาฉุกคิดอีกแล้วว่ามันจะพอดีขนาดนั้นเลยเหรอเราสับสนกับตัวเอง ผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ไม่เคยที่จะคุยกับสิ่งที่ผมไม่เคยเห็น แล้วผมได้คำตอบกลับมา วันหนึ่งผมก็เลยไปรับเชื่อ ที่โบสถ์คริสตจักรโดยพระคุณครับผมวินาทีที่ผมไปรับเชื่อเนี่ย ผมยอมรับว่าผมเป็นคนบาป พระเยซูคริสต์ลงมารับความบาปของพวกเราไป สิ่งที่ผมสัมผัสได้ มันเหมือนมีบางสิ่งอะไรวับเข้ามาในตัวเราแบบเป็นความเย็น แต่ผมก็มันมันอธิบายไม่ถูกฮะ แล้วอยู่ดีผมก็ร้องไห้ ผมไม่รู้ว่าทำไมผมร้องไห้ ผมไม่รู้เลยว่าทำไมอยู่ดีเกิดขึ้น แต่รู้นี่ว่าคือน้ำตาไหลแล้วว่า เราเป็นอะไรเนี่ย ทางอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยคือพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานให้อยู่กับเรา วันนั้นเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่าอะไรคือพระวิญญาณ วันที่ผมไปหาพระเจ้าแล้วผมบอกพระเจ้าว่าพระองค์ลูกของานอะไรก็ได้ ที่พระองค์จะให้ลูกอะไรก็ได้ ลูกจะทำผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยผมมีเงินอยู่ประมาณ สองพัน บาท มันเป็น สองพัน สุดท้ายจริงๆในชีวิตผม วันที่ผมเข้าไปที่โบสถ์วันนั้นทำให้ผมเจอพี่คนหนึ่งเขาก็พาผมเนี่ยไปทำงาน และจากวันนั้น ผ่านไปประมาณ หกเจ็ด เดือน มีเงินมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆมากเข้าขั้นว่าผมได้เงินอยู่ประมาณเดือนละห้าแสนต่อเดือน ซึ่งมันเยอะมาก แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ผมรู้ว่าพระเจ้า ประทานทุกอย่างให้ผมผมรู้ในใจว่าพระองค์ช่วยทุกอย่างกับผมช่วงในระหว่างนั้นเนี่ยที่เราเริ่มจะได้เงินมากขึ้นในใจของผมเนี่ยเริ่มขยับห่างออกจากพระเจ้าผมทิ้งพระเจ้าทีละนิดแบบไม่ได้รู้ตัวผมเห็นเงินสำคัญกว่าพระเจ้าผมเริ่มห่างออกมาเรื่อยๆทุกคนเริ่มจะเห็นนิสัยผมไม่เหมือนเดิมสุดท้ายเนี่ยผมก็เจอวิกฤตตรงที่ว่ามีคนเริ่มมาโกงผมทุกอย่างเริ่มพังลง พังลงเข้าขั้นว่าโดนคนมาฟ้องในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำพอโดนฟ้องเนี่ย ก็ต้องใช้เงินเงินเราก็ไม่มีตอนนั้นเริ่มเป็นหนี้เพราะว่าโดนคนโกงพ่อก็เป็นหนี้ ที่บ้านก็เริ่มเป็นหนี้มากขึ้นมันเริ่มไม่มีทางออกเริ่มติดยาดำดิ่งที่สุดในชีวิตทุกอย่างมันมืดไปหมดเลย ทุกอย่างมันมืดไปหมดทุกอย่างมันโดนสังคมดึงออกไปโดนความเครียดดึงออกโดนทุกอย่างปัญหามันรุมเร้าเข้ามามันมืดแปดด้านมันเป็นจุดที่ความเชื่อแทบจะไม่มีแล้วแต่สิ่งที่มีอย่างเดียวเลยคือเรารู้นะพระเจ้ามีจริง เรารู้แต่เรา เราไม่รู้จะกลับไปหาพระองค์ยังไง เครียดทุกอย่างจนแบบผมไม่รู้จะทำไงผมเดินออกมาจากบ้านแล้วผมมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วผมบอกพระองค์ หาทางให้ลูกกลับหน่อย ทางไหนก็ได้ลูกจะกลับไปหาพระองค์ ลูกจะทำทุกอย่าง สุดท้ายวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ผมได้นอนเร็วโพเพประมาณสี่โมงห้าโมง เป็นวันที่ มีใครมาเรียกผมสักคนหนึ่งผมได้ยินเสียงที่ฟ้องอยู่ข้างในบอกว่าท่านจะเลือกคำแช่งสาปหรือจะเลือกพระพรผมตอบด้วยสลึมสลือว่าลูกเลือกพระพร แล้วจังหวะนั้นเองพระเจ้าให้เห็นภาพพ่อแม่ผมหน้าดำแบบทุกสองคนกำลังจะตายที่บ้านเริ่มโดนยึดผมกำลังจะเข้าคุกผมเห็นภาพตอนนั้นแบบชัดมากถึงแม้จะสลึมสลือแต่มันไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญหรือมันไม่ใช่สิ่งที่ผมฝัน ผมค่อยๆกดไปใน Facebook ผมเจอเพจ Bright Romance ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเพจอะไร add ไลน์แอดเสร็จมีวิดีโอส่งกลับมาหาผมเป็นวิดีโอของคุณหมอวรุณ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณหมอวรุณคือใคร ใครคือคุณหมอวรุณผมไม่รู้จัก และจังหวะที่ มีวิดีโอกลับมาผมก็ได้ยินเสียงอีก เราจะสอนท่าน ทีละขั้นตอนผมจำได้แม่นว่าผมไม่ได้บ้าผมไม่ได้คุยกับตัวเอง แต่มีใครสักคนหนึ่งกำลังบอกผมอยู่ผมเริ่มเรียนในวิดีโอใน YouTube และเรื่องแรกที่เข้ามาหาผมคือเรื่องดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณครั้งแรกที่ผมเปิดดูไม่ถึงสามนาทีผมร้องไห้ทั้งคลิปเลยทำไมผมไม่เคยรู้แบบนี้มาก่อน ทำไมผมไม่รู้ว่ามีพระวิญญาณอยู่กับผมแบบนี้ ทำไมผมไม่เคยรู้ว่าผมสามารถคุยกับพระวิญญาณได้ทำไมผมไม่เคยรู้ว่าพระวิญญาณสามารถช่วยผมได้ทุกอย่างทุกคำตอบทำไมผมไม่เคยรู้ผมเพิ่งมารู้วันนั้น แล้วหัวใจผมเริ่มเปิดมากขึ้น ต่อมาคือพระองค์ทำให้คนที่มาฟ้องลูกเป็นเรื่องเป็นคดีอันที่ฟ้องกันสุดท้าย พระองค์นำคนช่วยปลดเรื่องการฟ้องร้องออกไปจน ไม่มีเรื่องการฟ้องร้องผมเริ่มหลุดออกมาจากการเป็นคดีการต้องเข้าคุกพระเจ้าจัดเตรียมทำให้ผมเนี่ยเลิกทุกอย่างก่อนทีละอย่างทีละอย่างค่อยๆเอาสิ่งไม่ดีออกไปจนพระองค์เริ่มพลิกเอาธุรกิจมาให้ผม
เราต้อง บินเหมือนนกอินทรีและให้พระวิญญาณที่เป็นลมเนี่ยนำเราไว้เราจะได้บินสูงขึ้นครับผมแล้วก็ G ไฟ The World Beyond เนี่ย G ก็คือ God นะครับ
สุดท้ายเนี่ยพระเจ้าค่อยๆ move คนที่ดีๆเข้ามาและเอาคนไม่ดีออกไปเอาคนที่สามารถทำให้ผมเติบโตได้เข้ามาและเอาคนที่จะ limit ผมเนี่ยจะไม่ให้ผมเติบโตเนี่ยเอาออกไปเริ่มทำกำไรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนทุกคนต้องบอกว่าทุกคนหรือลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆผมที่อยู่กับผมด้วยเนี่ยบอกว่า มันมากจนจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ นักเทรดหรือว่าที่ผมไปเซ็นสัญญาไว้เนี่ย เขาก็เป็นคริสเตียนเหมือนกัน ผมเลยว่าขอบคุณพระเจ้าทุกอย่างคือการจัดเตรียมทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญผมรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระเจ้าอยู่กับผมผมไม่กลัวแล้วที่จะไม่มีตังค์เพราะผมเคยไม่มีมาก่อน ผมไม่กลัวที่ผมจะเป็นหนี้ ผมไม่กลัวเพราะผมเคยเป็นมาก่อนแต่ผมกลัวอย่างเดียว ผมกลัวที่จะไม่มีพระเจ้า เพราะถ้าผมไม่มีพระเจ้า ผมจะไม่มีอะไรเลย มันอาจจะอาจจะดูแบบ จริงเหรอ ผมว่าทุกคน ถ้าได้มีประสบการณ์พระเจ้าแล้ว ไม่มีอะไรสำคัญ ไปกว่าความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่มีเลย นี่คือชีวิต จริง ของผม ที่เกิดขึ้นผมไม่อาย ที่ผมจะบอกผมเป็นหนี้ ผมไม่อายที่ผมจะบอกผมสูบบุหรี่ ผมไม่อายที่ผมจะบอกว่าผมเคยเจ้าชู้ เพราะวันนี้พระเจ้าเปลี่ยนผมทุกสิ่ง พระเจ้าทำให้ผมเป็นคนใหม่ พระเจ้าให้ชีวิตผม พระเจ้าให้อาชีพผม พระเจ้าให้ทุกอย่างที่ผมต้องการ พ่อแม่ผมเองที่เคยด่าพระเจ้าที่เคยเกลียดพระเจ้าว่าผมไม่บวชให้พ่อแม่จะตกนรกนะวันนี้พ่อแม่ผมได้รับเชื่อหมดแล้ว วันนี้ที่พ่อแม่เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าได้เพราะว่าสิ่งที่ผมเปลี่ยน ผมพูดได้เต็มปากว่าไฟพระวิญญาณเปลี่ยนทุกอย่างในครอบครัวของผมทั้งหมด ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอบคุณที่พระองค์รักคนเลว
ขอบคุณที่พระองค์เชื่อลูก เพราะไม่มีใครเชื่อลูกนอกจากพระองค์ ไม่มีใครคิดว่าลูกทำได้นอกจากพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์มาให้ชีวิตลูก ขอบคุณที่พระองค์รับความบาปและคำแช่งสาปออกไปจากชีวิตลูก ขอบคุณที่พระองค์ให้ข้าพระองค์ ได้กลับมาหาพระบิดา ขอบพระคุณที่พระองค์ ทรงเสียสละทุกอย่าง และขอบคุณที่พระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่กับลูก จากวันนี้จนลมหายใจสุดท้าย ผมจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ผมจะทำทุกอย่างให้พระองค์ได้รับเกียรติเพื่อทุกคนจะได้รู้ว่าเบื้องหลังชีวิตของผมไม่ใช่ตัวผม แต่เป็นพระเจ้า พระเจ้าทิ้งแกะเก้าสิบเก้าตัวเพื่อตามลูกแกะตัวเดียว ตัวผมเองยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าจะกลับมาได้คนรอบข้าง ด่าผมว่าผมว่าไม่ได้หรอกไม่ได้กลับมาหรอกจำไว้นะครับพระเจ้าเชื่อคุณ พระเจ้าเชื่อคุณพระเจ้าเชื่อคุณไม่มีใครเชื่อคุณแต่พระเจ้าเชื่อคุณ